สวัสดีครับ ผมนายเดมอน วันนี้จะมาสรุปเกม Titanfall สอง จะเป็นเนื้อเรื่องของสงครามระหว่างสองฝ่ายคือ ไอ เอ็ม ซี และ Militia โดยเราจะได้รับบทเป็นพลปืนแจ็คคูเปอร์ เข้าร่วมในสงครามดังกล่าวกับหุ่นยนต์ที่เรียกว่าไททัน codename บี ที เซเว่น ทู เซเว่น โฟร์ มาเริ่มเรื่องกันเลยครับ แจ็คคูเปอร์ ทหารพลปืนของกลุ่มมิลิเทีย เขามีความฝันว่าจะได้เป็นพลขับ เขาได้รับการฝึกจากกัปตันลาสติโมซาเพื่อฝึกให้เป็นผู้สืบทอดของเขา ทั้งสองเป็นทหารของมิลิเทียที่กำลังทำการบุกดวงดาวของ ไอ เอ็ม ซี
I M C Titan acquired.
Cooper, you're in bad shape. Hold on. This might knock you out, but you should be okay when you wake up.
Lastimosa, hostile Titans inbound. Apex Predators.
Copy that, B T. Mercenaries. Stay down, Cooper. B T, let's go.
เมื่อเข้าสู่สนามรบ กัปตันลาสติโมซาถูกโจมตีโดยกลุ่มทหารรับจ้าง Apex Predator ได้รับบาดเจ็บสาหัส ก่อนตายกัปตันลาสติโมซาโอนสิทธิ์การใช้งานหุ่นยนต์ไททัน บี ที เซเว่น ทู เซเว่น โฟร์ ให้กับคูเปอร์
B T, transfer authorization to new pilot. Link Bra- <coughs> Bravo Tango seven two seven four. Cooper, take my Titan. Use my helmet and my jump kit. This is the real thing. Take care of him.
ซึ่งคูเปอร์จึงต้องจัดการภารกิจที่กัปตันลาสติโมซาค้างไว้ คือการไปรวมตัวกับเมเจอร์อีไลแอนเดอร์สัน และทำภารกิจที่ค้างอยู่ให้สำเร็จ ซึ่งตำแหน่งล่าสุดของแอนเดอร์สันคือแล็บของ ไอ เอ็ม ซี คูเปอร์และ บี ที จึงต้องเดินทางไป ระหว่างทางได้ปะทะกับทหารรับจ้างของ Apex Predator เคนและเอช และเอาชนะได้สำเร็จ
With an S R S Vanguard class Titan. Woo! Now we're talking!
Bring it.
Excessive damage. Warning. Warning.
Risk has put a high price on your head, pilot. Dead or alive, that makes you worth something to me. You should not have done that.
คูเปอร์และ บี ที เมื่อเดินทางไปถึงแล็บ ไอ เอ็ม ซี ก็พบว่ามันถูกทำลายไปแล้ว และเต็มไปด้วยศพที่เกิดจากห้วงเวลาบิดเบี้ยว ที่นี่คูเปอร์ได้ข้อมูลว่าแอนเดอร์สันกำลังสืบหาข้อมูลใหม่จาก เอ็ม ซี ที่เรียกว่า Forged Weapon ที่ทำให้เกิดกาลเวลาบิดเบี้ยวจนสามารถทำลายดวงดาวได้ทั้งดวง โดยเป้าหมายแรกของอาวุธที่ว่าคือดาวฮาร์โมนี ดาวบ้านเกิดของเมลิเทีย โชคยังดีที่ Forged Weapon ต้องใช้พลังงานจากสิ่งที่เรียกว่า อาร์ค
Cooper, our journey is far from over. We must get this data to
คูเปอร์และ บี ที จึงแฮ็กเข้าไปใน เอ็ม ซี เพื่อติดต่อกับกองทัพเมลิเทียและได้ต่อสู้กับทหารรับจ้าง Apex Predator ริเชอร์
Care to have a real fight? Let's see what you got up close and personal. Oder willst du weglaufen wie ein kleiner Junge? Let's begin, du Idiot. First floor activated. Time to die, kleiner Mann. Dieser Kampf geht in den dunklen Tiefen der Hölle weiter!
เมื่อเอาชนะได้ คูเปอร์ได้รับข้อมูลรูปแบบสัญญาณที่อาร์คแผ่ออกมา ซึ่งเมลิเทียจะนำข้อมูลนี้ไปใช้ค้นหาอาร์คต่อไป หลังค้นหาตำแหน่งได้ คอมมานเดอร์ซาร่าได้บุกฐานของ ไอ เอ็ม ซี ที่อาร์คถูกเก็บไว้
It is inoperable. Your mission is to capture the Ark before it can leave the airbase. Marauder Corps, weapons hot! Stand by for Titanfall!
แต่ก็สายไปอาร์คได้ถูกขนขึ้นไปบนยานดราโกนิก ยานขนส่งของ ไอ เอ็ม ซี มิลิเทียได้ทำการไล่ตาม โดยคูเปอร์และ บี ที พยายามจะขึ้นยานดราโกนิก แต่ก็โดนขัดขวางโดยกลุ่มทหารรับจ้างไวเปอร์ เมื่อจัดการได้คูเปอร์จึงลอบเข้ายานดราโกนิกได้สำเร็จ
Journey ends here, pilot. The skies belong to me. Nowhere to run, nowhere to hide. This is your stop.
Salvo four ready.
Viper one lost control. I'm losing control. Going down. Mayday, mayday, going down.
Commander Briggs, this is B T seven two seven four. Viper is down.
Copy that. Board the Draconis and secure the Ark. We'll prep for transfer.
Cooper, ready for fastball. Adjusting for wind resistance. Calculating.
I've lost the hatch. Need cover, need cover.
B T, you okay?
Left arm severed. However, I am still operational. This ship is rapidly losing altitude. It is up to us, Cooper. Down. I cannot reach the Ark. Cooper, I need your help. This way, Cooper.
Get the Ark out of here!
Negative. We are trapped.
What are you doing?
Protocol three. I will not lose another pilot. Brace for impact.
คูเปอร์และ บี ที เจออาร์คก่อนยานจะตก บี ที เกิดความเสียหายไม่สามารถขยับได้ ทั้งสองถูกจับโดยบริกและผู้ช่วยสโลน บี ที ต้องยอมมอบอาร์คให้เพื่อช่วยเหลือคูเปอร์ก่อนถูกทำลายโดยสโลน บี ที ก่อนที่จะหยุดเคลื่อนไหวได้มอบแกนข้อมูลของตนให้กับคูเปอร์
Is it? That's the problem with teams. If you don't win together, you die together.
Watch out!
Nice try, love. Say goodnight.
All right, get the Ark out of here! We're running out of time!
I can no longer uphold the mission. But you still can. Take the Seer Kit. It is your best chance for survival.
เมื่อคูเปอร์หนีออกมาได้ ทางมิลิเทียก็ส่งร่างไททันใหม่มาให้ คูเปอร์เสียบแกนของ บี ที เข้ากับร่างไททันใหม่ แล้ว บี ที ก็กลับมาอีกครั้ง
Hello, Jack.
Glad to have you back in one piece, B T.
Over twenty-five thousand, actually. B T seven two seven four online and ready for combat. It is time to complete our mission.
คูเปอร์และ บี ที ได้ฝ่ากองทัพเพื่อไปยังโฟร์ทเวปพอน และได้ต่อสู้กับสโลน เมื่อเอาชนะได้บริกได้ส่งคำชวนให้คูเปอร์เข้ากองทหารรับจ้างเอเปกก่อนจะหนีไป
My forces will take over from here.
About time they do something.
I think our militia pilot's trying to be a hero. He's all yours. Keep the salvage.
Who said anything about salvage? I'll do this one for free. You know what? I will not be destroyed by some pitiful excuse.
Cooper, get the Ark out of there.
It's your lucky day, hero. I'm not going to kill you. I don't work for free. But <clears throat> you don't get to kill me either. Yeah, you earned this, eh?
Liz, that Vanguard-class Titan is still in there.
Not my problem, Marder. Should have put it in my contract. I've got other people with money to see.
What are you doing? What do you think you are doing?
คูเปอร์และ บี ที ได้เข้ายังแกนกลางของ Forge Weapon ก่อนที่ บี ที จะโยนคูเปอร์ออกมา และระเบิดตัวเองไปพร้อมกับ Forge Weapon
We got a way out of this one, B T?
Calculating. Protocol three. Protect the pilot.
B T, what are you doing?
Trust me.
B T! B T.
Cooper, we just lost B T's signal. We're almost there. Cooper, I'm marking your H U D with the coordinates. The evac site might be in midair. There's nothing we can touch.
และมิลิเทียก็ได้มารับตัวคูเปอร์ไป การระเบิดของ Forge Weapon ได้ทำลายดวงดาวแตกเป็นเสี่ยง และเกมก็จบลง
Come on, pilot! Parker, get us out of here!
ก็จบไปแล้วนะครับ กับสรุปเนื้อเรื่อง Titanfall 2 ซึ่งเกมนี้ก็มีภาคหนึ่งเหมือนกัน แต่ภาคแรกจะเป็นระบบ multiplayer เท่านั้นไม่มีเนื้อเรื่อง ผมก็เลยไม่ได้ทำสรุปออกมา แต่ถ้ารวบรวมข้อมูลได้อาจจะทำออกมาตามหลัง ซึ่งหากใครสนใจเกมนี้สามารถชมได้ที่ Play ทู Titanfall 2 เปิดเต็มจอก็ได้บรรยากาศเหมือนเล่นเอง ไม่มีเสียงพากย์ ไม่มีคำบรรยาย มีแต่gameplay สำหรับผู้ฟังมาจนจบขอบคุณครับ หากชอบกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
The destruction of Typhon saved the planet Harmony. The militia calls this planet their headquarters, but millions of others call it home. Commander Briggs says I'll be inducted into the Marauder Corps and assigned a new Titan, after the techs wipe what's left of my neural link with B T. I don't know what that'll feel like, to get assigned a new Titan. I kinda like the old one.
Great job on Typhon, to all of you.
This is Pilot Jack Cooper, signing off.